เบื่อไหมไม่รู้จะดูอะไร อยากเปิดโลกใหม่ ดูสารคดีระดับโลกที่ Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทย ดูได้ทุกอุปกรณ์ อัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ สารคดีเยอะกว่าที่คุณคิด รู้รอบโลกพร้อมความบันเทิงไร้ขีดจำกัดที่ Doczilla เท่านั้น สมัครเลย
ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เพียงกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอดูคลิปใหม่ๆกันได้เลย
ไฟฟ้าเป็นเรื่องหนึ่งในพลังที่รุนแรงที่สุดในเอกภพครับ แต่หากเราโดนไฟฟ้าช็อตหรือฟ้าผ่าล่ะ เราจะไหม้จริงหรือเปล่า และพูดถึงความเชื่อพระจันทร์เต็มดวงทำให้คนเพี้ยนได้จริงหรือไม่
โอ้โห
ผมพอล ทรอตแมนครับ เป็นแพทย์ครับ นี่ไม่เจ็บเลยสักนิดหนึ่ง เวลาที่ผมไม่ได้ช่วยชีวิตหรือรักษาผู้ป่วย ผมชอบสืบสวนปริศนาทางการแพทย์และความเชื่อครับ และผมจะทำใน Doctor No
เราจะไหม้ เกรียม
You're going to get fried,
และกรอบเป็นผง
cooked, burnt to a crisp.
แต่มันจริงหรือไม่ที่ฟ้าผ่าทำให้ร่างกายไหม้เกรียม
ผมอยากรู้ทีเดียวครับ
สวัสดีไหมหมอ
เคยถูกฟ้าผ่าหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
คิดว่าอันตรายไหมครับ
โอ้มากทีเดียว หัวใจวาย หัวใจหยุดเต้น สมองเสียหาย ผมว่าลูกตาคงร่วงออกมาก่อนนะครับ
ชักแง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 
ควันมันไม่ออกมาจากหัวเหรอคะ ฉันว่าอาจจะมีควันออกจากที่ที่คุณยืนอยู่นะคะ
ผมจะติดไฟอะไรอย่างนั้นนะ
บางทีอาจจะกลายเป็นวุ้นไปเลย
คิดว่าจะไหม้หรือว่าเกรียมเลยไหม
เกลียมดีกว่า
ฉันว่าเกรียมค่ะ
เกลียมแน่ๆแน่นอน
เกรียมแน่ๆ
ฟ้าผ่าอันตรายแค่ไหน ในสหรัฐกว่า 40 ปีที่ผ่านมา ฟ้าผ่าเป็นสาเหตุอันดับ2ของการเสียชีวิตระหว่างเกิดพายุ อันดับหนึ่งคือน้ำท่วม
ก่อนเราจะดูว่าทำไมฟ้าผ่าจึงสร้างความเสียหายได้มากขนาดนั้น เราต้องไปดูก่อนว่ามันคืออะไรกันแน่ และเราต้องการความช่วยเหลือจากนักอุตุนิยมวิทยา เช่นเวโรนิกเล็กๆก่อน เล็กเท่าๆกับกระแสไฟที่คุณได้จากปลั๊กไฟที่บ้านนั่นเอง แพทย์ห้องฉุกเฉินดรเลวินเคอร์จากโรงพยาบาลบัลติมอร์ไซนายได้เห็นอาการช็อกมาแล้วหลายรูปแบบด้วยกัน
ต่อไป
อ้าว ทำไมการโดนไฟฟ้าช็อตถึงร้ายกาจนักล่ะครับ
มันลวงตาค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นใต้ผิวหนัง
ผมอาจจะมีแค่รอยไหม้เล็กๆบนนิ้ว แต่อันที่จริงแล้วข้างในแขนผมอาจจะเสียหายอย่างมากทีเดียว
ใช่ค่ะ
ว้าว น่ากลัวมากๆทีเดียวครับ แค่110 โวลต์จากเต้าปลั๊กก็ทำได้แล้วนะ
ใช่ อันตรายมาก
การโดนไฟช็อตในบ้านอาจไม่ทำให้คุณไหม้ได้ แต่ถ้าหากว่าความแรงของกระแสไฟมันแรงกว่านี้ล้านเท่าล่ะ แล้วทีนี้เราเข้าใจแล้ว ถ้านั่นไม่ทำให้คุณเกรียม ก็ไม่มีอะไรจะทำได้แล้ว ถ้าผมอยาก
ก็อยู่ในวิถีที่จะโดนฟ้าผ่าได้ ฟ้าร้องบอกได้ว่าสายฟ้าอยู่ห่างแค่ไหน หลังจากเห็นฟ้าแลบคอยนับวินาที จนกว่าจะได้ยินเสียงฟ้าร้อง จากนั้นหารด้วย 5 คำตอบก็คือพายุห่างออกไปกี่ไมล์ และถ้าคุณอยากจะหลีกเลี่ยงการถูกฟ้าผ่าก็ให้อยู่ห่างฟลอริดาเอาไว้ พวกเขามีสถิติโดนฟ้าผ่ามากกว่ารัฐอื่นๆถึง 2 เท่า มิชิแกน เพนซิลเวเนีย นอร์ทแคโรไลนา และนิวยอร์ก รวมเป็น 5 รัฐที่คุณมีโอกาสถูกฟ้าผ่ามากที่สุด
นี่เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากทีเดียวครับเกี่ยวกับฟ้าผ่าแต่ยังมีอีกหลายอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนั่นก็คือฟ้าผ่าไม่เคยผ่า2ครั้งในที่เดียวกัน
แต่มันทำได้นะคะ
โอ้ความจริงนั่นก็คือ ฟ้าผ่าเกิดได้3 4 5 หรือร้อยๆครั้งจริงหรือเปล่า
ตึก Empire State เพียงแห่งเดียวก็โดนถึง 25 ครั้งต่อปี ถ้าหากว่าที่นั่นสูงพอที่จะโดนผ่าสักครั้ง มันก็จะถูกไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่แค่ตึก คนก็โดนผ่ามากกว่า1ครั้งได้ แต่ถ้าโดนพวกเขาจะกรอบเป็นผงไปเลยหรือเปล่า
ช่วงหน้าผมจะไปพบกับชายที่โดนฟ้าผ่าและรอดมาได้ถึง2ครั้งด้วยกัน แต่ถ้าคุณอย่าคิดว่าอยู่บ้านและปลอดภัยจากฟ้าผ่าแล้วก็คิดใหม่ครับ
ถึงเวลาสำหรับ Quick Quiz ของดร.โน สิ่งประหลาดนี้คืออะไร จะเป็นดินที่ละลายเกิดจากฟ้าผ่าหรือไม่ หรือว่าเป็นกระจกหน้ารถที่ถูกฟ้าผ่า หรือรูปสลักแก้วที่เกิดจากฟ้าผ่าจำลอง พบคำตอบในช่วงหน้า แล้วนี่คืออะไร ก้อนหินประหลาดหรือเปล่า มันคือฟลูกูไรต์หรือสายฟ้าที่แข็ง มันจะก่อตัวเมื่อฟ้าผ่าและดินทรายกับวัตถุอินทรีย์อื่นๆรวมตัวกัน
เราพบว่าถ้าคุณโดนไฟฟ้าในบ้านช็อตคุณจะไม่ไหม้ครับแต่มันอาจจะทำให้คุณหัวใจวายได้
แล้วถ้าฟ้าผ่าล่ะ สายฟ้าทำให้คุณไหม้เกรียมได้ไหม
ผมอยากรู้จริงๆครับแต่ก่อนอื่นโอกาสที่คนธรรมดาจะโดนฟ้าผ่ามีมากแค่ไหนจริงๆแล้วสูงกว่าที่คุณคิดซะอีก โอกาสที่คุณจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถ้าคุณร่วมชิงโชคทุกสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ1ใน 60,000 โอกาสที่คุณจะโดนฟ้าผ่าตลอดช่วงชีวิตคือ1ใน 3,000 คุณเคยถูกฟ้าผ่าหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่ผมพยายามหลีกเลี่ยง
คุณคิดว่าควรจะหลบไปที่ไหนเมื่อเกิดพายุฟ้าคะนองครับ ว่ายังไง
ในรถมั้งคะ เพราะว่ายางล้อแล้วก็อย่างอื่นมันคง
ชั้นใต้ดินของบ้านไม่มีหน้าต่างแม่ผมบอก ที่ที่น่าจะอยู่ก็คือในบ้านนี่แหละครับ
ลองนึกถึงค่ำคืนที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หนูทดลองของเราก็คือลี ผู้ไม่รู้ว่าฟ้าผ่าอันตรายพอๆกันทั้งในและนอกบ้าน ฟ้าผ่าพยายามหาทางลงพื้นเสมอ และมันต้องการสื่อที่ดีในการเดินทางผ่าน สื่ออาจจะเป็นท่อ น้ำ หรือคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณสัมผัสกับโลหะ เช่น หัวฝักบัว แต่อย่ากังวล เพราะว่าลีจะไม่เป็นอะไร
นั่นเป็นแค่ไฟช็อตครับไม่อันตรายจากอุปกรณ์ที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ทดสอบกันถ้าหากว่าเป็นฟ้าผ่าจริงๆคงจะแย่กว่านี้มาก บางคนยังเชื่อว่าถ้าคุณอาจถูกฟ้าผ่าผ่านสายโทรศัพท์ได้ และพวกเขาคิดถูกครับสถาบันความปลอดภัยด้านฟ้าผ่าแห่งชาติบอกว่าฟ้าผ่ากว่า2% เกิดขึ้นผ่านสายโทรศัพท์ สวัสดีครับ ของคุณนะแม่คุณโทรมาอ่ะ
ไม่ขอบคุณมากด็อกคุณหลอกผมไปแล้วหนหนึ่ง
ขอโทษครับเขาออกไปแล้วครับผมจะให้เขาโทรกลับนะครับสวัสดีครับ ถ้าฟ้าผ่าลงสายโทรศัพท์กระแสไฟฟ้าจะไหลออกมาผ่านทุกอย่างที่ต่ออยู่กับสายนั่นนะครับเพราะอย่างนั้นอยู่ให้ห่างจากทีวีมากที่สุดดีกว่า <laughs>
ทั้งในและนอกบ้านคนกว่า 500 คนต่อปีถูกฟ้าผ่า และ1 ใน 3 ไม่มีชีวิตรอดมาเล่าเรื่อง เดียวแต่ถึง2 ครั้ง
สองครั้งเลยเหรอครับ
สองครับ
คุณคิดว่าใครกำหนดมา
ผมคิดว่างั้นครับผมคาดว่าจะโดนอีกแน่ๆครั้งแรกผมไปตั้งแคมป์กับลูกเสือผมอายุประมาณ14เราอยู่ในเต็นท์ระหว่างที่เกิดพายุและต่อมาที่เรารู้ก็คือเราหมอบอยู่ในเต็นท์เราไม่รู้ว่าโดนฟ้าผ่าผ่านพื้นดินมา
มันฟาดลงดินแล้วก็สะท้อนกลับมาหาคุณผ่านดินอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับใช่เลย
คุณโดนผ่าไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วคุณก็รอดไหนลองเล่าครั้งที่สองหน่อยสิครับ
ครั้งที่สองผมไม่โชคดีนะครับผมโดนฟ้าผ่าตรงๆระหว่างผมกับเพื่อนระหว่างที่เรากำลังมัดใบเรือ ต่อมา ผมจำได้ว่านอนมองขึ้นไปบนฟ้าโดยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ผมอยู่หรือเปล่า
มันออกจะโป๊สักหน่อยนะครับมีรูเยอะเกินไป
แค่วาระพิเศษ
มันต้องระวังหน่อยใช่เลย
โอ้ผมแปลกใจมากทีเดียวนะครับดูสภาพสิ
ใช่เลย
ประสบการณ์ของพอลแสดงให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องไหม้เกรียมเพราะฟ้าผ่า มีเพียง20%เท่านั้นที่เสียชีวิตทันที และก็เช่นเคย ความตายส่วนใหญ่เกิดจากหัวใจวาย และถ้าคุณรอด คุณก็อาจเจ็บหนัก
หูขวาของผมสูญเสียการได้ยินไปครึ่งหนึ่งครับผมจึงไม่ค่อยได้ยินอะไรมากนัก
คุณอยากให้ผมถามอีกทีหนึ่งมา
<laughs> ใช่ว่าอะไรนะ
เหยื่อที่โดนฟ้าผ่ามักจะมีปัญหาความจำ พวกเขาอาจรู้สึกหงุดหงิดและทำงานหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ ผลกระทบด้านสมองที่พวกเขามีปัญหาก็คือการทำสมาธิ การคิดเสียความจำนะคะ
และมีอะไรเปลี่ยนอีกครับ
บางคนอาจจะเสียความจำระยะยาวนะคะ และปัญหาอื่นๆ พวกเขารู้สึกว่าไม่ใช่ แต่ว่าผลสแกนก็ไม่มีอะไร
ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่เราตรวจไม่พบด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้นั่นเอง
ใช่ถูกต้องค่ะ ดูเหมือนว่าเราจะไขปริศนาฟ้าผ่าได้แล้ว ตอนนี้เราจะกลับไปจัดการปริศนาเก่าแก่เกี่ยวกับดวงจันทร์ คนจะเสียสติใต้ดวงจันทร์เต็มดวงจริงหรือไม่ แต่ก่อนอื่นในเดือนตุลาคม จันทร์เต็มดวงยังถูกเรียกว่า จันทร์นายพราน หรือจันทร์สีเลือด มันถูกตั้งชื่อตามนายพราน ซึ่งเคยอาศัยแสงจันทร์จับเหยื่อรายใหญ่ได้ ก่อนค่ำคืนมืดมิดของฤดูหนาวจะมาเยือน เช่นเดียวกับฟ้าผ่า ดวงจันทร์เองเป็นส่วนหนึ่งของปริศนา และเป็นความเชื่อกันมานาน แม้ว่าคุณจะไม่เชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่า แต่กฎทั่วไปก็บอกว่าดวงจันทร์อาจจะทำให้คนเพี้ยนได้
ขอต้อนรับสู่ดรโนราตรีครับ คืนนี้จันทร์เต็มดวง เรามุ่งหน้าออกไปดูว่าคนจะเพี้ยนขึ้นไหมเมื่อดวงจันทร์ลอยเด่นบนฟ้าครับ ทุกๆ 28 วัน พระจันทร์จะเต็มดวง บางคนบอกว่าเมื่อเราตกอยู่ใต้มนต์สะกด เราจะรุนแรงขึ้นและทำตัวประหลาดแบบไม่คาดคิด แต่มันจริงหรือไม่ เหลือไม่กี่ชั่วโมงก่อนดวงอาทิตย์จะขึ้น ผมต้องรีบดำเนินการและดูซิว่าความเพี้ยนที่เกิดจากแสงจันทร์เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงตำนาน คุณเชื่อในพลังดวงจันทร์เต็มดวงหรือเปล่าครับ
เชื่อค่ะ
คิดว่าเป็นยังไงครับ
บางทีก็จะทำให้คนเพี้ยนได้ บางอย่างเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงทำให้พวกเขาประหลาดกว่าปกติค่ะ ฉันเคยเห็นเรื่องพิลึกมาแล้วนะคะ
แต่แรงโน้มถ่วงมันไม่เท่ากันเหรอ คุณก็เห็นเนี่ยฮะ ว่าไงครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันเป็นเรื่องฟิสิกส์นะคะ ฉันไม่รู้ละค่ะ
คิดว่าจันทร์เต็มดวงจะมีผลต่อคุณไหมครับ คุณเชื่อในเรื่องนี้หรือเปล่าครับ คุณเชื่อในเรื่องพระจันทร์เต็มดวงไหมครับ
ผมเชื่อนะครับยิ่งเต็มเท่าไหร่คนก็ยิ่งบ้ามากขึ้น
แล้วคุณรู้สึกเพี้ยนๆไหมในวันนี้
ไปนะครับแล้วคุณจะทำอะไร
เรารู้ได้แค่นี้ ดวงจันทร์มีผลกระทบอย่างมากต่อโลก มันควบคุมน้ำขึ้นน้ำลง และนั่นไม่ใช่ความเชื่อ มนุษย์ประกอบด้วยน้ำ60%แล้วเราจะไม่รู้สึกถึงแรงดึงดูดเล็กน้อยจากลูกกลมๆบนท้องฟ้าได้หรือเปล่า เรากำลังจะไปเยือนดร.นอร์แมน โรเซนทัล จิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องความสว่างความมืดในยามวิกาล
บางคนบอกว่าดวงจันทร์ มีอิทธิพลต่อของเหลว ใน ช่องหูของคนเราเอง
ผมไม่เห็นรู้สึกเลยครับ
ผมว่าจินตนาการนะสิครับ
แต่เรามีน้ำอยู่60%นะครับ
แต่ว่ามีไม่มากนักในช่องหูของเรา
ดังนั้นทฤษฎีดังกล่าวจึงไม่มีมูลครับ แต่ยังเร็วเกินไปที่จะเลิกเชื่อเรื่องจันทร์เต็มดวงนี้ ป้ายต่อไปครับ ศูนย์รับเรื่อง 911 Montgomery County Maryland เพื่ออีกมุมมองหนึ่ง สายเรียก 911 ทั้งหมดของเขตนี้จะมาผ่านที่นี่ครับ หากมีอะไรพิลึกเกิดขึ้นคืนนี้ คนเหล่านี้จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้ยินเรื่องนี้ มันจะกลายเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงแบบคลาสสิกหรือเปล่าครับ
พูดตรงๆนะครับผมคิดว่าใช่ ผมว่าใช่แน่เลยผมคิดอย่างนั้น
มันออกจะเพี้ยนสักหน่อยนึงนะคะ ใช่ค่ะ เราได้รับสายพิลึกพิลึกค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งในรถเปิดประตู เขาขับรถอยู่แล้วก็เริ่มโยนของออกมาจากรถนะคะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย มีหลายกรณีค่ะในบ้านเรานะคะ ใช่ มีการทะเลาะกันมากมายเลยนะคะ อาชญากรรมที่รุนแรงหรืออะไรแบบนั้นนะคะ เราได้รับสายแจ้งเกี่ยวกับคนที่ทำตัวเหมือนเสียสติแล้วก็ถอดเสื้อผ้า ขอทราบชื่อคุณด้วยค่ะ
มีคนเปลือยครึ่งท่อนเดินเข้าออกรถคันหนึ่งด้วยแหละครับ
คุณชื่ออะไรนะคะ มันเป็นคืนแบบนั้นเลยล่ะค่ะ
จากที่เจ้าหน้าที่เล่าจันทร์เต็มดวงไม่ธรรมดาแน่นอนทีเดียวครับแต่ผมยังไม่เชื่อ มีคนบอกว่าจะมีเด็กเกิดใต้พระจันทร์เต็มดวงมากกว่าปกติ แต่การศึกษาการเกิดกว่า 500,000 รายแสดงว่าคุณมีโอกาสเกิดในวันพระจันทร์เต็มดวงมากพอๆกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเดือนมืดหรือบ่ายวันอังคารพอๆกัน แล้วจันทร์เต็มดวงกับความเพี้ยนล่ะมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ผมเดินทางไปยังสถานีดับเพลิงและกู้ภัยเพื่อดูว่าจะหาคำตอบได้หรือไม่ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ เป็นไงครับ
ว่าไงครับหมอ
ดีครับ
สบายดีนะ
เยี่ยมครับรู้ไหมว่าคืนนี้คืนอะไร
คืนนี้จันทร์เต็มดวงเลยสิครับ
งานพวกคุณยุ่งขึ้นไหมถ้าพระจันทร์เต็มดวง
มีใครสำรวจสถิติหรือว่าอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ผมจะถามคุณนี่ล่ะมีใครสังเกตบ้างหรือเปล่า
เราก็จะถามคุณเหมือนกันนะคุณหมอ
อันที่จริงมีการศึกษาทุกขั้นตอนของอิทธิพลจากดวงจันทร์หนึ่งคืออุบัติเหตุทางรถ กลุ่มประกันภัยเชอร์ชิลของอังกฤษพบว่าอุบัติเหตุในคืนเดือนหงายมีโอกาสเพิ่มขึ้น14%แต่จะเป็นไปได้ไหมว่าคนจะทำเรื่องรุนแรง หรือกระทั่งอันตรายมากขึ้นเมื่อจันทร์เต็มดวง
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เราเพิ่งกลับมาจากสายแจ้งเรื่องผู้ป่วยเสียสติครับ เธอถือมีดวิ่งไล่สามีไปรอบๆนะครับ
คุณคิดยังไงในเรื่องคืนเดือนหงายทำให้คนแปลกจริงหรือเปล่าครับ
ไม่นะผมว่าไม่
แล้วคุณคิดยังไงครับคิดว่ามันน่ากลัวหน่อยไหมในคืนเดือนหงายแบบนี้ครับ
ไม่รู้สิผมไม่ค่อยได้สนใจหรอกครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญซะมากกว่า
มันจะเป็นแค่เหตุบังเอิญที่คำว่า lunatic ซึ่งหมายถึงคนบ้า มาจากคำว่า luna ในภาษาละตินที่แปลว่าดวงจันทร์หรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ หลายวัฒนธรรมได้รับแนวคิดที่ว่าดวงจันทร์เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมประหลาด เช่น ชาวจีนเชื่อว่าคืนเดือนหงายหมายถึงหยาง เพิ่มพลังงานในตัวผู้ชาย
มีความเชื่อและเรื่องราวมากมายที่เชื่อมโยงจันทร์เต็มดวงกับความบ้านะครับแต่เวลาใกล้หมดแล้วครับและผมยังอยากจะรู้อีก
ช่วงหน้าเราจะไปดูว่าอาชญากรรมในคืนเดือนหงายเป็นอย่างไร และใครจะรู้ว่าจะพบอะไรก่อนหมดเวลา
คืนนี้คืนเดือนหงายครับ และผมมีภารกิจต้องออกไปค้นหาว่าพระจันทร์เต็มดวงทำให้คนทำเรื่องพิลึกและอันตรายหรือไม่ เราไปเยือนศูนย์รับเรื่องราวของ 911 มาแล้วครับ พวกเขาค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้ แต่หน่วยดับเพลิงไม่ค่อยเชื่อ เราต้องหาหลักฐานกันต่อไปแหละครับ ผมกำลังเดินทางอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจโจ ไปดูว่าตำรวจคิดยังไงเกี่ยวกับจันทร์เต็มดวงบ้าง แถวนี้เป็นยังไงบ้างครับเมื่อจันทร์เต็มดวง
เราได้รับแจ้งเหตุ ประหลาดประหลาดนะครับ
มีชายแจ้งว่าเขาถูกทำร้าย แต่ยังไม่ทราบข้อมูลเพิ่มเติม
รับทราบ
ความรุนแรงในบ้านและการทำร้ายควรจะเป็นสายแจ้งที่พบบ่อยในคืนเดือนหงาย
เพื่อนสี่คนดื่มเหล้าเมาแล้วก็สู้กันหนึ่งในนั้นวิ่งออกมาแล้วก็โทรมาหาเราครับ เขาอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่านี่แหละ
ฟังดูเหมือนเรื่องพิลึกนะครับ
คนดื่มเหล้ากัน แล้วก็ทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ การโทรหา 911 แล้วก็ตะโกนใส่โทรศัพท์ แล้วก็วิ่งเข้าป่า แล้วก็มีคนวิ่งไล่เข้าไปในป่า นี่จึงกระถึงจะพิลึก
ใช่แล้วจำพวกคืนเดือนหงาย
ถ้าอยากจะเรียกแบบนั้นก็ได้
หนังสือชื่อดัง The Lunar Effect พบว่าอัตราการฆาตกรรมตลอด 15 ปี เกี่ยวข้องกับคืนเดือนหงาย แต่การศึกษาอีกหลายชิ้นพบตรงกันข้าม ต้องกลับไปหาดรโรเซนทอลเพื่อทำความเข้าใจเรื่องคืนเดือนหงายให้มากขึ้น ขอบคุณมากครับที่อยู่ด้วยกับเรานะครับดร
ยินดีครับ แต่ความยินดี
คิดว่าคืนเดือนหงายทำให้คนเพี้ยนจริงหรือเปล่าครับ
ผมก็อยากจะมั่นใจนะครับ แต่ว่าข้อมูลเรื่องปัญหาทางจิตยังมีไม่มากนักนะครับ ที่จะยืนยันได้
แล้วทำไมคนถึงเชื่อมากเหลือเกินในผลของคืนเดือนหงายทั้งที่ข้อมูลนั้นยังไม่ได้รับรอง
ผมว่าผลของคืนเดือนหงายนั้น เคยรุนแรงก่อนที่เราจะมีไฟฟ้าใช้กันซะอีกครับ เรารู้ว่าคนที่มีอาการผิดปกติจะไม่ค่อยนอน พวกเขาจะเพี้ยนหลังจากอดนอนด้วย ในคืนเต็มดวงโดยเฉพาะในอดีต แสงจากดวงจันทร์ทำให้คนตื่นขึ้นมาทำให้หงุดหงิด แล้วก็เลยทำให้พวกเขาเพี้ยนได้ มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ มันอาจจะเป็นจริง ๆ ก็ได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนครับ ผลจากจันทร์เต็มดวงจริงหรือไม่ เมื่อจบค่ำคืนของเรามีรายงาน 52 คดีอาชญากรรม ประกอบด้วยการฆาตกรรม ทำลายทรัพย์สินในเขตมอนโกเมอรีเคาน์ตี้แมริแลนด์ คืนทั่วไปจะมีประมาณ 47 เหตุ ไม่ค่อยต่างกันมากนัก ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาก็เป็นแบบเดียวกัน ไม่ได้มากผิดปกติตอนคืนเดือนหงาย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, Know the Unknown.